ของก็นู่นน่ะ
เอาละครับ มาตัวนี้ เอาละครับ นะครับ เสี่ยตั้มลพบุรีครับผม เสี่ยตั้มลพบุรีครับผม กำลังสู้กับปลาขนาด 10 โลครับ เอาละครับ มาแล้วครับ
เอา
ครับ
เอาหลิวลงเร็ว
เอาขึ้นมา
เสี่ยตั้มครับ ตอนนี้เสี่ยตั้มครับ สู้ปลาขนาด 10 โลครับผม เอาละครับ ขี้เมาตกเบ็ดครับ เบ็ดลพบุรีครับผม เอาละครับ ตอนนี้เสี่ยตั้มกำลังลงไปเอาปลานะครับ มีช้างด้วยนะครับ เอาละครับ
บอกสองสองเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ เสี่ยตั้มบุรีครับ ครับผม อันนี้ปลาอะไรไม่รู้นะครับ ให้ขึ้นมาจากฝั่งก่อนครับ ปลาอะไรครับผม
ปลาช่อน
โอ้ ปลาช่อนครับ โอ้โห ขนาด 10 โลเลยครับ ตอนนี้นะครับ เสี่ยตั้มเร่งงานแล้วครับ เสี่ยตั้มลพบุรีครับ
โอ้ย ใหญ่เลย ปลาช่อน
จากเกาหลีใต้ดงรูชอนนะครับ โอ้ สุดยอดเลยพี่ตั้ม ครับ เสี่ยตั้มลพบุรีนะครับ เล่นงานจัดให้แล้วนะครับ
ปลาช่อน
นะครับ โอ้โห
มันติดตรงไหนวะนั่นน่ะ
เสี่ยตั้มลพบุรีนะครับ เล่นงานนะครับ เบ็ดกระชากนะครับ จากลพบุรีนะครับ
แกรู้
ครับ พี่ตั้มครับ เงยหน้าขึ้นจักหน่อยเนี่ยนะครับ พี่ตั้ม เงยหน้าขึ้นจักหน่อยเด้อ เออ
เดี๋ยวให้ปลดเบ็ดออกกันเนี่ย
ครับ
ตัวใหญ่
ไม่ถึง 10 โลครับ ประมาณ 9 โลครึ่งครับ ตัวนี้
โอ้ กินเต็มปาก
โดนปาก
โอ้ ก็โดนปาก โอ้ ตัวใหญ่ ปลาช่อน แม่มึงเอง
ครับ โอเคนะครับ